สวัสดีครับ พบกับผมเช่นเคยนะครับ กับช่อง KhnMeuxng TOY นะครับ วันนี้ผมมี เป็นงานเรียกว่างาน Super Robot ครับผม ตัวนี้คือ อ่า MAZINKAISER มีใครรู้จักไหมครับ <laughs> ตัวนี้เป็น ผมได้มานานนะครับ นานมากๆ นานจน จนจำไม่ได้ครับ ว่ามันนานเท่าไหร่ดูสภาพกล่องนะครับ ก็วันนี้ก็ ถึงเวลาครับ แล้วก็ถือโอกาส มา รีวิว เจ้า SUPER ROBOT CHOGOKIN MAZINKAISER โอเค นี่รอบๆกล่องนะครับ นี่ตรงนี้จะเป็นด้านหน้ากล่อง ด้านข้างก็ภาษาญี่ปุ่น รั่วๆเนี่ยด้านหลังกล่อง จะบอกว่านี่ด้านหลังหุ่น ก็ประมาณนี้ครับ นี่ส่วนด้านข้าง เรามาแกะกล่องดูข้างในกันนะครับว่า ข้างในจะ มีอะไรมาให้เราบ้าง นี่ วางเปล่านะครับ หมดแล้ว เนี่ยในกล่องจะมีอยู่สองชั้น นี่ ชั้น แรกจะเป็นตัวหุ่น แล้วก็ดาบชั้นที่สองจะเป็น ปีกด้านหลัง เรามา แกะ ไปพร้อมๆกันนะ เรามาแกะ กล่องดูทีละชิ้นกันมาดูที่ส่วนของ ตัว หลัก เดี๋ยวผมจะแกะออกมาให้ หมดแล้วกันนะครับ หมดทีเดียวก่อน แล้วค่อย มาพูดถึงรายละเอียด ทีหลังนะครับ โอเค ว่างเนี่ยมีตัวหุ่น ดาบ มือ ตัวนี้จอยอะไรไม่รู้เอาผ่านไปก่อนแล้ว แผ่นที่สอง ส่วนนี้จะเป็นปีก กับดาบใหญ่ โอเค นี่ครับปีก สองข้าง ดาบ โอเค ครับในส่วนของส่วนต่างๆก็จะมีมาให้ก็จะมีเป็นดาบ นี่ครับเป็นดาบ เซเบอร์ ที่จริงแล้วงานมาไอ้พวกงานพวกเนี้ย ปกติคนรีวิวเขามักจะใช้เป็นถุงมือเพราะว่าจะไม่ ติดสัมผัส โอเค ผมจะพยายามไม่สัมผัสพวก อ่า ที่เป็นวิบวิบเงาเงาแล้วกันนะ นี่ก็เป็นดาบนะครับนี่ครับดูรายละเอียดของดาบ มีความเงานะครับถ้าสังเกตดีๆจะมีการแบบ สะท้อน ของไฟ ตัว กล้องนะครับ จะมีมือมาให้อยู่ สี่ สองคู่สี่ข้าง มีแบบแบมือครับนี่แบมือ หนึ่งคู่ แล้วก็ เหมือนถือดาบครับ อีกหนึ่งคู่ทั้งซ้ายและขวา แล้วก็จะมีดาบใหญ่มาให้ครับก็ ประกอบก็เป็นเนี่ยครับง่ายๆครับ เสียบเข้าไปเลยครับนี่ ก็ประมาณนี้ครับดาบใหญ่ก็เงาเช่นกันนะครับเนี่ยดู จากแสง วิบวิบวับวับ ครับเรามาพูดถึงเรื่องของส่วนของตัวหุ่นแล้วกันนะครับ นี่ครับ ตัวหุ่นมีความสูงประมาณ นี่ครับเห็นไหมครับ สิบหก เซนครับประมาณสิบ นะครับ สิบเจ็ดเซนครับตัวหุ่นมีความสูงประมาณสิบเจ็ดเซน ครับมาดูเรื่องของรายละเอียด ของหุ่นก่อนนะครับ นี่มาชินก้า มาเริ่มกันที่ส่วนหัวแล้วกันนะครับ งานรู้สึกว่าจะมีฝุ่น เกาะ นิดหน่อย นี่ครับดูหน้าของ ดีเทลรายละเอียด เห็นไหมครับ แป๊บนึงครับ นี่ วัสดุตรงเขา จะเป็นเงานะครับนี่ดวงตา หมวก ส่วนตรงนี้สามารถขยับได้นะครับ จุดขยับ ไหล่ โอเคครับไหล่ยกขึ้นได้ ประมาณนี้ครับ ด้าน ซ้ายก็เช่นกันครับ ส่วนข้อแขน ขยับได้ไม่มากครับผมนี่ ประมาณนี้เท่าที่เห็นครับ เหมือนกันทั้งสองด้านเลยครับนี่ หน้าอก จะมีส่วนขยับอยู่ตรงอกหนึ่งจุดครับแล้วก็ช่วงเอว อีกหนึ่งจุดครับ ช่วงข้อต่อที่สองตรงนี้ขยับไม่ได้นะครับ จะมีหน้าอกกับเอวที่ขยับได้ครับ ส่วนขา นี่ครับขา ก็ ขยับไปด้านหลังได้ประมาณนี้ ด้านหน้าก็ นี่ครับด้านหน้าเยอะหน่อย ขาจะตกนะครับเล็กน้อยเพราะว่าตัวหุ่นมีน้ำหนัก น้ำหนักผมว่ามากนะ น้ำหนัก น่าจะเกือบเกือบ แปดขีดคิดว่าเจ็ดแปดขีดได้เลยครับ คิดว่านะคิดว่านะเอามือชั่งเอา โอเค ส่วนเข่านี่ครับเข่างอได้ประมาณนี้ครับถือว่าเยอะนะครับ ส่วนเข่านี่ครับดู ข้อเท้าก็ บิดได้ครับนิดหน่อยครับผม ขยับได้ด้านข้างไม่มากนะครับแต่ขยับ หน้าถอยหลังได้นิดหน่อย โอเคครับ ก็ ประมาณนี้ครับสำหรับ MAZINKAISER วิธีการเปลี่ยน มือเราก็ ดึงจอยออกมาครับผมแล้วก็เอามือที่ต้องการเนี่ย ใส่เข้าไป ผมจะทำให้ดูแล้วกันนะครับ นี่ครับ แล้วก็เอามือที่เราต้องการเนี่ยครับ จอยหลุด จอยหลุดจอยหลุด แป๊บนึงนะ จอยค่อนข้างแน่นนะ ดึงมาได้แล้วครับแล้วก็เปลี่ยนมือเข้าไปครับเอา เป็นถือ ท่าจับอาวุธแล้วกัน นี่ อุ้ยอุ้ยอุ้ยมีเด้งมีเด้งมีเด้ง แบบนี้น่ากลัวครับผม เดี๋ยวแป๊บนึงนะครับต้องเอาตัวเนี้ยเข้าไปก่อน โอเค นี่ครับได้แล้วครับก็นี่วิธีการเปลี่ยนมือ ก็ประมาณนี้ครับง่ายๆครับผม แล้วกลับเอา โอ้ผมว่ามันหลุดง่ายไปหน่อยครับ เดี๋ยวขอหาวิธีในการ ต้องยัดเข้าไปครับ อ๋อไอตัวจอยใหญ่นี่คือจอยตรง มือ นี่ครับ ผมขอใส่เข้าไปใหม่ โอเคได้แล้วครับแต่ว่ามีปัญหาตรง มือมันจะเด้งออกมา ก็ นี่ครับแล้วก็นำมา จับดาบ ยัดดาบเข้าไปครับ เดี๋ยวผมขอแก้ปัญหา แป๊บหนึ่งนะครับโอเคครับผมแก้ปัญหามาเรียบร้อยแล้ว ก็ประมาณนี้ครับวิธีการใส่ดาบ เราก็ ยัดเข้าไปในมือเลยครับ นี่ก็จะได้ประมาณนี้ครับ ดาบโคตรใหญ่ ทั้งใหญ่และยาว ความสูงนี่พอๆกับตัวหุ่นเลยนะครับ เราดาบเอาไปก่อนครับ เรามา ประกอบปีก ด้านหลังกันดีกว่าครับ นี่นาน ไอ้ส่วนนี้ครับ ต่อไปเลย ผมก็ โง่ตั้งนานนี่ แล้วก็ ปีกอันนี้น่าจะเป็นด้าน ซ้าย นี่ โอเคครับนี่แล้วก็เสียบปีก ขวา แล้วก็ปีกด้านล่าง มันมันเงยขึ้น หรือว่า ลงครับ ขึ้นน่าจะขึ้นนะ อืม ประกอบ ถือว่า ยากเอาเรื่องเหมือนกันนะครับเนี่ย โอเค เรียบร้อย นี่ครับ เราได้มาแล้วครับกับ มาซิงไก อ่ะ MAZINKAISER นี่ ประกอบปีก เสร็จเรียบร้อยก็จะประมาณนี้ครับ ขยับเข้ามาใกล้ๆหน่อย โอเค ตัวนี้ไม่ต้องกลัวว่าจะล้มนะครับ คือข้อต่อโคตรแน่น แล้วก็หนัก เนี่ยมีดาบมาให้สองเล่ม ก็อยากได้เล่มไหนก็ จัดไปเลยครับผม โอเคก็ประมาณนี้ครับสำหรับวันนี้ MAZINKAISER ก็ได้ เท่านี้แหละมือ โอเค นี่ครับ ใคร หาได้ก็นี่ครับหน้ากล่อง ก็เป็นแบบนี้ครับ หน้ากล่องแล้วก็ตัวหุ่น เหมือนกันเป๊ะ โอเคครับผม ครับวันนี้ก็ จบไปกับครับกับเจ้า SUPER ROBOT CHOGOKIN อ่า MAZINKAISER ก็ มีความสวยงามเวาหนักคือเป็นงาน อ่าเขาเรียกว่าเป็นงานพลาสติกผสมกับเหล็ก ก็เลยทำให้มีความหนัก ผมว่าคุ้มนะครับของเล่น ราคาหลัก ตัวนี้ผมจำไม่ได้ตอนนั้นผมได้มากี่บาท น่าจะประมาณ อ่า สองพันกว่าบาทนะ เพราะผมจำไม่ผิดนะ ตอนนี้ผมไม่รู้ว่าราคาตลาดจะกี่บาท โอเคครับ ก็ฝากไว้ครับกับเจ้า MAZINKAISER ไว้อย่าลืมนะครับ กดติดตามกด Subscribe ผมด้วยครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการ หาของเล่นมารีวิวต่อๆไป ไว้เจอกันใน คลิปหน้า สำหรับคลิปนี้ขอตัวลากันไปก่อนนะครับ อย่าลืมติดตามด้วยนะครับ บ๊ายบาย สวัสดีครับ